การที่เราจะเข้ามาสร้างรายได้ที่นี่นะฮะ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ธุรกิจอินดีมหรือโปรเจกต์ปลดหนี้นะครับเป็นแพลตฟอร์ม แบบนี้ฮะ อ่าเป็นแพลตฟอร์ม ไอ ดี เอ็ม แบบนี้ อันนี้แพลตฟอร์มเนาะ นะฮะการที่เราจะเข้ามาสร้างรายได้เนี่ยฮะตัวเราเนาะ อ่าอันนี้ตัวเรานะฮะ เรานะฮะทำหน้าที่เป็นนักประชาสัมพันธ์ครับ ประชาสัมพันธ์ นะฮะอ่าประชาสัมพันธ์นะระบบ ไอ ดี เอ็ม เนี่ยเขาขายสินค้า เขาขายสินค้านะเขาเปิดแพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อขายสินค้าให้เราเนี่ยมาสต็อกไหมไม่ต้องไม่ต้องสต็อกไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งก็ได้ ระบบเนี้ยจัดการแทนเราทุกอย่างเลย นะ ไอ ดี เอ็ม แพลตฟอร์มนี่ฮะจัดการแทนเราทุกอย่างเลย นะครับ คือมันสะดวกสบายมากๆเพราะว่าอะไรเราทำงานประจำก็ทำได้นะ อ่าเป็นพ่อค้าก็ทำได้เป็นนักศึกษาก็ทำได้เลี้ยงลูกอยู่บ้านก็ทำได้เกษียณอายุไปแล้วก็ทำได้นะหน้าที่เราคือเป็นหน้าที่ประชาสัมพันธ์ครับ นะหน้าที่เราคือประชาสัมพันธ์ นะอันนี้ลูกค้าครับ ลูกค้าครับอ่าหรือ คนที่อยากมีรายได้อ่าอยากมีรายได้ อ่าอยากปลดหนี้ นะฮะอยากมีเงิน อ่า อยากมีอยากมีรายได้อยากมีเงิน นะ ได้หมดเลยครับ <laughs> ได้หมดเลยประชาสัมพันธ์ไปเลยครับนี่คือลูกค้า อ่าเสร็จแล้วเขาสนใจเขาเข้ามาบริโภค สินค้าก็ส่งไปที่เขาเลย เราเป็นไงฮะรับรายได้รับค่าคอม นี่ฮะแบบนี้เลย นี่คือเส้นทางที่ผมบอกว่าถ้าวันนี้สูตรสำเร็จถ้าเราทำตามสูตรสำเร็จนะ นะฮะเราจะได้ตังค์แบบไหนเราจะประสบความสำเร็จยังไงนี่คือเส้นทางในการเข้ามานะฮะดังนั้นตัวเราเข้ามาเริ่มเป็นผู้บริโภคก่อนเนาะ เนี่ยฮะเราเข้ามาบริโภคเหมือนกัน นะฮะคนนี้ลูกค้าก็เข้ามาบริโภคสินค้าเรา ระบบ ไอ ดี เอ็ม แพลตฟอร์มขายของได้ นะขายของได้ มีกำไรครับ อ่ามีกำไรนะเขามีกำไรนะไม่ใช่ว่าเอ้ยนะบริษัทเอาตังค์ไหนมาจ่ายเราบริษัทเอาตังค์ไหนมาจ่ายค่าคอมเรา เขามีกำไรครับเขาขายของได้เขามีกำไรเอากำไรตรงนี้นะครับมาเป็นส่วนแบ่งให้เรากับการค่าการตลาดที่อินดีมเอาไปจดแจ้งสคบถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์.